อาหารเจ คืออาหารที่ปรุงโดยไม่มีเนื้อสัตว์ หรือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากสัตว์ เช่น นม ไข่ น้ำปลา ยังมีข้อห้ามว่าต้องไม่มีกลิ่นฉุน
อีเจ๊ชวนทำในวันนี้จึงเสนอเมนูเจที่ไม่จำเจ กุยช่ายเผือกงาดำ ขั้นตอนแรกนำเผือกหนึ่งลูกมาหั่นแว่น และหั่นเต๋าให้เป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นนำเผือกที่ได้นำไปนึ่งจนสุกนิ่ม ขั้นตอนการเตรียมแป้ง แป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อย กรัม แป้งมัน ห้าสิบ กรัม น้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ กรัม ผสมคนแป้งให้ละลายเข้ากัน น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วย เกลือ หนึ่งช้อนชา คนส่วนผสมของแป้งให้เข้ากันดี จากนั้นนำเผือกที่นึ่งสุกใส่ลงไป และตามด้วยงาดำอีกสองช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดี แล้วพักไว้ เตรียมเตา ใช้ไฟกลาง ทาน้ำมันให้ทั่ว และหยอดแป้งกุยช่ายลงไป รอจนแป้งเริ่มสุก กลับด้านล่างขึ้นด้านบน ใช้ตะเกียบกลิ้งให้เป็นทรงกลม พยายามกลิ้งไปมาให้บ่อยๆ จนขนมกุยช่ายเป็นทรงกลม ขั้นตอนการทำน้ำจิ้ม น้ำเปล่าหนึ่งถ้วย ใส่ลงไป น้ำส้มสายชูครึ่งถ้วย น้ำตาลทรายห้าสิบกรัม ตามด้วยเกลือหนึ่งช้อนชา ตั้งไฟกลาง คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน เคี่ยวจนส่วนผสมเดือด ใส่แป้งมันละลายน้ำลงไป เคี่ยวจนน้ำจิ้มของเรามีความข้นและเหนียว ปิดไฟ พักน้ำจิ้มของเราไว้จนเย็น พอน้ำจิ้มเริ่มเย็นดีแล้ว ใส่พริกป่นลงไปตามด้วยถั่วบด คนน้ำจิ้มให้เข้ากันอีกครั้ง พร้อมจัดเสิร์ฟจ้า เมนูเจที่ไม่จำเจในวันนี้ ดูเป็นไงบ้างคะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหม อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ สำหรับวันนี้เจ๊ขอตัวไปกินก่อนนะ